สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับตอนนี้นะครับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าสถานการณ์นะครับเรื่องของบ้านและอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทั้งในสหรัฐและจีนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่าใครเนี่ยจะวิกฤตหนักกว่ากันนะครับในรอบนี้นะ ถ้าเราติดตามดูข่าวนะครับขณะนี้เนี่ยนะวิกฤต ทางด้านบ้านนะมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่านะก่อนหน้านี้นะเศรษฐกิจมันดีนะครับแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าดอกเบี้ยต่ำนะแต่คราวนี้เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นก็พอเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยแหละครับแล้วก็ เกิดปัญหาเงินเฟ้อขึ้นนะครับในทางสหรัฐก็ดีนะในจีนก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะเงินเฟ้อ จึงทำให้ปัญหานะการ ผ่อนชำระบ้านก็ดีนะหรือสภาพคล่องนะครับที่จะมาเรื่องของซื้อบ้านนะอสังหาริมทรัพย์ก็ดีเนี่ยมันเริ่มเกิดปัญหาขึ้น อย่างจีนเนี่ยเกิดปัญหาตั้งแต่ช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วนะครับอย่าง Evergrande นะที่ส่งสัญญาณนะครับ การผิดนัดชำระหนี้ต่างๆนะขาดสภาพคล่องเนี่ยนี่ก็เป็นสัญญาณแล้วเขาเรียกโดมิโนนะตัวแรกนะที่เริ่มล้มคล้ายๆกับยุคคล้ายๆเลแมนนะตอนสมัยที่เกิดวิกฤต ไอฟองสบู่นะในปี สองพันแปด ในสหรัฐนะครับ คราวนี้เนี่ยนะในสภาวะเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะธนาคารกลางสหรัฐก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้วย มันก็ไปกดดันนะทำให้ต้นทุนนะของการกู้ยืมซื้อบ้านเนี่ยมันสูงขึ้นนะจึงทำให้ ยอดขายบ้านเนี่ยมันเริ่มที่จะส่งสัญญาณไม่ดีลดลงนะดัชนีชี้วัด เรื่องของบ้านในสหรัฐเนี่ยนะมันก็ตกต่ำมานะลดต่ำลงมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็บอกว่ามันส่งสัญญาณว่าอาจจะเกิดฟองสบู่ นะแตกในไม่ช้าไม่นานก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าในจีนเนี่ยนะเริ่มมีสัญญาณเกิดขึ้นแล้วนะเริ่มมีหลายบริษัทนะที่มากกว่า Evergrande นะนะเมื่อสองปีที่แล้ว เริ่มมีอาการขาดสภาพคล่องนะเริ่มที่โครงการต่างๆเนี่ยมันมันไม่ได้สร้างเสร็จอะนะคนก็ เริ่มที่จะไม่ชำระ นะเพราะว่าบ้านมันไม่สร้างนะโครงการมันดูเหมือนจะติดปัญหาสภาพคล่องนะแล้วก็มาเจอที่สหรัฐอีกนะสัญญาณนะตัวชี้วัดดัชนีของบ้านเนี่ยก็ลดต่ำลงมานะประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับก็ เรียกว่าเคยเกิดอะในช่วงประมาณปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะรอบนี้ก็เริ่มเกิดขึ้นนะปัญหาใหญ่ก็ส่งกันมาเป็นลักษณะเขาเรียกว่า ผลกระทบอะนะระลอกคลื่นอะคล้ายๆกับว่า เรานึกถึงว่าตอนที่เศรษฐกิจนะก่อนหน้านี้นะมันยังพอไปได้อยู่นะตอนที่สหรัฐเปิดตัวขึ้นมานะเปิดการคลายล็อกดาวน์ขึ้นมาเศรษฐกิจยังพอไปได้อยู่แต่พอเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นมาเนี่ยนะทางธนาคารกลางก็ต้องจัดการกับเงินเฟ้อ การจัดการเงินเฟ้อในรอบนี้จำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเพื่อสกัดกั้นนะเงินเฟ้อไม่ให้พุ่งสูงขึ้นต่อไปคือต้องฆ่าเงินเฟ้อซึ่งมันส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจนะที่ชะลอตัวลง นะมันส่งผลกระทบ กับต้นทุนของการกู้ยืมด้วยนะรวมถึงเงินเฟ้อที่สูงขึ้นก่อนหน้านี้มันทำให้เงิน ในกระเป๋าอะนะของประชาชนเนี่ย ก็ลดน้อยถอยลงนะที่จะไปผ่อนบ้านที่จะไปซื้อบ้านนะครับ พอเราดูได้จากว่าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นมาจากเรื่องของพลังงานน้ำมันก๊าซธรรมชาติก็ดีส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากเรื่องของที่พักอาศัย ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามกันนะครับบางท่านที่ต้องการรายละเอียดแบบเจาะลึกตรงประเด็นนะครับเนื้อหาแน่นกระชับเวลาสำเนาลายจันเสร็จนะครับแนะนำ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญเรื่องเงินสำหรับคนทั่วไป นะครับท่านที่ไม่ทราบว่าเงินในกระเป๋าท่านจะสร้างขึ้นได้อย่างไรเกี่ยวข้องกับหนี้สินนะของประเทศอย่างไรเกี่ยวข้องกับทองคำไหมยังมีทองคำแบ็คหรือไม่เงินด้อยค่าได้อย่างไรมีสาเหตุอย่างไรนะครับน่าสนใจสำหรับคนทั่วไปนะครับแล้วก็เจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบเนี่ยนะครับทิศทางทางเศรษฐกิจการเงินสังคมการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลกภัยพิบัติทางธรรมชาติศีลธรรมจริยธรรมมนุษย์นะครับ จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆถึงจุดไหนเมื่อไรเราจะฟื้นคืนเมื่อไรน่าสนใจนะสำหรับคนทั่วไปใช้เพื่อเตรียมตัวรับมือนะครับ และขอจุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบระเบียบโลกเก่าปฏิรูประบบโลกใหม่นะครับในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะ การทำงานของไซเคิลวงรอบวัฏจักรการเกิดซ้ำๆของประวัติศาสตร์ทำไมระเบียบโลกเก่าหมดไประเบียบโลกใหม่เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นได้อย่างไรมีเหตุปัจจัยอย่างไรและแรงขับเคลื่อนจากไรนะคอร์สไหนที่จะเปิดมุมมองของท่านนะท่านไม่เคยมองหรือไม่กล้ามองจะเปิดมุมมองของท่านเพื่อท่านเตรียมตัวนะครับเช็คตารางวันเวลาในช่วงสิงหาคมกันยายนหกห้านี้นะครับพลาดคอร์สเหล่านี้ในช่วงนี้ก็ต้องรอไปปลายปีหรือไปในปีหน้าเลยซึ่งจะเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงใหญ่อีกมากมายนะครับสนใจคอร์สไหนก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ เซ เก้าห้าเก้าเก้า เปิดวิสัยทัศน์ท่านนะครับเพื่อเตรียมรับมือในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ มันการเกิดปัญหานะสภาพคล่องนะการเกิดปัญหานะครับในอสังหาริมทรัพย์ในจีนในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วนะครับ Evergrande อันนี้ก็เป็นสัญญาณก็เรียกว่าแสดงถึงจุดเปราะบางนะครับในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนตลาดบ้านของจีน นะเกิดก่อนนะเกิดก่อนของสหรัฐนะครับคราวนี้วิธีการแก้ของจีนเนี่ยนะอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะก็คือ เอ่อเขาใส่สภาพคล่องเข้าไปแล้วก็เขาก็ไม่ เอ่อขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะจากธนาคารกลางของจีนเนี่ยเหมือนกับชาวบ้านเขานะฮะในการแก้ไขปัญหา ไอ้ตัว เศรษฐกิจนะ คราวนี้จีนใช้วิธีการลดดอกเบี้ยด้วยนะครับกระตุ้นนะก็คือหมายถึงว่ามองไปแล้วว่าใช้วิธีการกระตุ้นนะดอกเบี้ยต่ำนะในการกระตุ้นให้อสังหาเนี่ยไปต่อได้เลยให้มียังมีสภาพคล่องอยู่นะให้ผู้คนเนี่ยยังเข้ามาอยู่ในอสังหาริมทรัพย์อยู่นะก็ต้องดูนะวิธีการของจีนเนี่ย ในการใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์ด้วยนะการพึ่งพาภายในด้วย แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยการที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขานะก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายกันทั่วโลกเลยเพื่อสู้เงินเฟ้อจีนลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะ เพื่อจะประคองนะครับไอ้ปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในจีนด้วยนะลองติดตามดูนะครับว่าจีนเนี่ย จะแก้ไขได้ไหมนะในการ ใส่สภาพคล่องเข้าไปนะในขณะที่ ยังมีการ ปิดนะประเทศอยู่นะยังไม่เปิดเต็มตัวนะจีนกำลังจะทำอะไร นะจะสามารถพยุงเศรษฐกิจนะวิกฤตทางด้านอสังหาริมทรัพย์ให้ผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นหรือไม่นะเมื่อเทียบกับทางสหรัฐนะสหรัฐนี่ อาจจะเกิดหลังกว่าแต่ว่าเริ่มส่งสัญญาณนะครับเพราะดัชนีของบ้านมันลดต่ำลงเรื่อยๆ แล้วก็นักวิเคราะห์ก็พากันพูดถึงว่านะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถ้ายังปรับขึ้นต่อไปต่อไปเนี่ยจะส่งผลต่อต้นทุนการกู้ยืมนะ น่าจะส่งผล กับ การแครชนะของตลาดบ้านนะในสหรัฐด้วยนะก็เลย เราเลยมองเห็นสองนะวิธีการรับมือนะเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ไม่เหมือนกัน นะแต่ว่าจีนเกิดขึ้นก่อนนะครับก่อนหน้านี้ปีสองปีที่แล้วล่ะนะจีนใช้มาตรการนี้นะครับจีนก็ไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะใช้ลดแทนนะส่วนทางสหรัฐเนี่ยสู้กับเงินเฟ้อเป็นหลัก ก็เลยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ไม่กดดันนะให้สภาวะเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอย แล้วก็มีผลต่อความสามารถในการกู้ยืมซื้อบ้านนะคนที่จะไปซื้อบ้านเนี่ยนะก็จะลดลง เพิ่มต้นทุนของการกู้ยืมซื้อบ้านด้วยนะครับแล้วก็เงินเฟ้อที่สูงขึ้นกว่านี้ก็ทำให้กำลังซื้อ นะของประชาชนคนอเมริกันเนี่ยลดต่ำลงด้วย นะคราวนี้จะเกิดอะไรเนี่ยนะครับนะอะไรจะหนักกว่าอะไรนะก็คงจะต้องรอดูอนาคตนะครับ เราจะบอกว่า จีนจะแก้ไขได้โดยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วเกิดสภาพคล่องนะครับแล้วก็ไปต่อได้เลยนะ หรือว่า อันอาจจะไม่ฟื้นนะหรือว่าอย่างไรนะครับต้องติดตามดูเพราะจีนใช้นโยบายลดอัตราดอกเบี้ยลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะเพื่ออุ้มเพื่อพยุง นะตลาดอสังหาริมทรัพย์ต่อเนื่องไปเลย นะครับเพื่อให้มันไปต่อเนื่องได้นั่นเอง นะแต่ว่าในขณะนี้สัญญาณในสหรัฐเองเนี่ย นะกลับกลายเป็นว่านะดัชนีมันต่ำลงเรื่อยๆ นะความเชื่อมั่นนะในเรื่องบ้าน นะครับเป็นเพราะว่าเฟดยังปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน นะครับลองติดตามดูนะอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านที่นะดูแลสุขภาพแต่ชอบทานอาหาร snack นะอาหารทานเล่นนะครับก็น่าสนใจนะครับก็มีมาแนะนำกันนะครับ Healthy Snack นะครับขนมเพื่อสุขภาพนะที่ควรมีผักและผลไม้สดนะมีวิตามินและไฟเบอร์สูงขนมที่ทำจากธัญพืชนะครับข้าวนะแป้งไม่ขัดขาวนะวิตามินแล้วก็ใยอาหารนะครับอย่างลูกเดือยนะงาดำจมูกข้าว เอ่อแล้วก็รำข้าวนี่เป็นต้นนะครับและไขมันดีจากพืชนะครับอย่างเช่นในเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะแมคคาเดเมียนะถั่วลายเสืออัลมอนด์เป็นต้นนะครับและโปรตีนจากพืชถั่วต่างๆนะครับเห็ดนะพวกเห็ดอบกรอบแล้วก็คุกกี้เห็ดนะทำไมอาจารย์นะเสกรู้เยอะสมัยก่อนอาจารย์ขายอาหารสุขภาพเหล่านี้นะครับ รับมาซึ่งสมัยก่อนหายากนะอาหารสุขภาพเช่นนี้ไม่ได้หาง่ายๆสมัยก่อนผักอินทรีย์ผักออร์แกนิกเนี่ยต้องไปรับมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับต้องโหขับรถไปไกลเลยนะครับจากบ้านผม รับมาแล้วก็มาส่งนะขายนะตามบ้านลูกค้านะครับสมัยก่อนหาทานยากนะครับมันท่านที่นะต้องการสุขภาพดีนะสุขภาพดีก็มีจิตที่แจ่มใสนะก็มีพละกำลังในการทำการงานนะในทุกเพศทุกวัยทุกวันนะครับสำหรับท่านและครอบครัว ก็ดูแลตนเองนะครับก็ใช้อาหารที่เป็นออร์แกนิกอาหารอินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับก็มีอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับสอบถามที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับคุณหนึ่งเพื่อนอาจารย์เสกนะครับก็อย่าลืมแฮชแท็กอาจารย์เสกด้วยนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องอาจารย์ด้วยก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท คิงดอมออร์แกนิกเน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับและต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่อาจารย์รู้เรื่องนี้ดีเพราะว่าสมัยก่อนนะอาจารย์เป็นผู้ขายเองนะสมัยก่อนนะครับแต่คราวนี้ เอ่อเห็นเขาทำอาหารออร์แกนิกกันนะครับก็มาส่งเสริมนะมาช่วยโฆษณาให้ นะครับในการ ขายนะสำหรับเกษตรกรอินทรีย์นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ